สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตตัวภาพรวมตลาดนะครับ แล้วก็พูดถึงตัว Cardano แล้วก็โปรเจกต์หนึ่งนะที่จะมารันบน Cardano Network นะครับก็คือตัว World Mobile Token นะครับ ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่ จุดประสงค์ก็คือจะพัฒนานะครับ แล้วก็จะพัฒนาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปในพื้นที่ ในโลกนี้นะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นประเทศในแถบทวีปแอฟริกานะครับก็จะมาพูดถึงตัวโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งดูภาพรวมตลาดวันนี้นะทุกๆ coin นะครับก็ย่อต่ำลงมานะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะไม่รู้เป็นเพราะวัน Black Friday หรือเปล่านะครับ ทุกๆอย่างเลย ย่อต่ำลงมานะจริงๆไม่ใช่แค่ในตลาดคริปโตนะครับในตลาดหุ้นเองเนี่ย ก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะ S&P 500 NASDAQ ดาวโจนส์นะก็ย่อต่ำลงมาทั้งหมดเลยนะวันนี้นะ แต่ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ Market Watch นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะข่าวเรื่องของ ตัวโควิดสายตัวโควิด กลายพันธุ์ที่เซาท์แอฟริกาที่ทวีปแอฟริกาหรือเปล่านะเลยทำให้ตลาดโดยรวมรวมทั้งตัว S&P 500 ตอนนี้เนี่ยก็ ย่อต่ำลงมาด้วยนะ แต่ก็คงคิดว่าคงเป็นชั่วคราวนะเพราะว่าก็ย่อต่ำทั้งหมดนะทั้งตลาดคริปโตแล้วก็ ตลาดหุ้นด้วยนะครับซึ่ง จริงก็เป็นโอกาสนะก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ซื้อของถูกนะครับซึ่ง โดยเฉพาะตัว ADA นะครับตัว ADA วันนี้ เองเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะถ้าดูเทียบกับตัว indicator ตัว RSI เนี่ย ก็ย่อต่ำลงมาในจุดที่เป็นจุด bottom แล้วนะครับจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ซึ่งทุกครั้งที่ย่อจุดนี้เนี่ย ก็เป็นจุดต่ำสุดแล้วแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปนะครับ หรือว่าประมาณจุดตรงนี้นะก็ ย่อต่ำลงมาแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปนะ หรือว่าตรงนี้เองนะล่าสุดที่เราเห็นนะอาจจะไม่ใช่จุด bottom เลยนะแต่ว่าก็อยู่ในจุดที่ย่อต่ำลงมานะใน ตัว indicator RSI นะหลังจากนั้นก็พุ่งกลับขึ้นไปนะ หลาย coin วันนี้ก็ ย่อต่ำลงมานะ total market cap ก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านล้านเหรียญนะครับ ตัว Bitcoin ก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ 40.48% นะครับ ก็ถือว่าหลายๆ coin ก็ย่อต่ำลงมานะถือว่าเป็นวันที่ถ้าใครสนใจจะซื้อ coin ชอบ coin ไหนก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะที่จะได้ซื้อของถูกนะครับในวันนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมตลาดนะวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงตัว อีกโปรเจกต์หนึ่งนะคือตัว World Mobile Network นะครับ หรือว่าชื่อโทเค็นก็คือ WMT นะ World Mobile Token นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะที่จะมารันบนตัว Cardano Network นะครับซึ่งจุดประสงค์ของโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะ ทำให้คนที่ disconnect อยู่นะที่ไม่สามารถเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะจริงๆ โปรเจกต์ แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น มีหลายๆบริษัทนะที่จะทำโปรเจกต์แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นทาง Elon Musk เองเนี่ย ก็จะทำตัว Starlink นะครับแต่ว่า ตัวนั้นก็ cost ค่อนข้างสูงนะต้นทุนค่อนข้างสูงนะ Google เองก็เคยจะทำโปรเจกต์นี้ Google แล้วก็ Facebook เองนะก็เคยจะทำโปรเจกต์แบบนี้เหมือนกันนะก็คือจะใช้บอลลูนนะครับ ลอยอยู่บนในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะโดยเฉพาะพื้นที่ในแถบทวีปแอฟริกาเนี่ย แต่ว่าทั้งอีลอน มัสก์เอง Starlink เองหรือว่า Google เองแล้วก็ Facebook เองเนี่ยสิ่งนี้ก็จะทำนั่นก็คือ มีค่อนข้างมีต้นทุนที่สูงนะแต่ว่าทาง World Mobile เองเนี่ยเขาพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆที่จะทำให้ต้นทุนถูกลงนะโดยใช้ระบบ Decentralized นะที่จะไปรันบนตัว Cardano Blockchain นะ ผมเปิดวิดีโอให้ดูไปด้วยนะในระหว่างที่ อธิบายนะจริงๆเขาเริ่มแล้วนะที่ประเทศซันซิบาร์แล้วก็แทนซาเนียนะซึ่งทีมงานของ World Mobile เนี่ยก็ได้ไปติดตั้งอุปกรณ์นะเพื่อที่จะส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะโดยที่ พื้นที่ที่เขาไปติดตั้งนั้นเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะแต่ว่าเขาใช้ลักษณะที่ว่าใช้ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะตรงนี้นะในการที่จะจ่าย ไฟฟ้าให้กับตัวระบบของเขานะโดยที่ เขาทำ node ขึ้นมานะเขาแยก node ขึ้นมาเป็น3 node นะมีตัว Ether Node นะครับแล้วก็ตัว Earth Node แล้วก็ Air Node นะครับ ซึ่งแต่ละ node เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการที่จะทำเรื่องของ transaction นะครับโดยที่จะใช้ตัวโทเค็นWMT เนี่ยเป็นโทเค็นที่ทำ transaction แล้วก็รันบนตัว Cardano Network นะครับก็คล้ายๆกับเป็น pool นะเป็น pool นะครับซึ่ง ใครที่รัน node เหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีตัวโทเค็นตัว WMT เนี่ย stake อยู่ไว้อยู่นะแล้วก็ ทันทีที่มีการใช้ระบบตัว WMT เนี่ยก็ คนที่เป็น node เนี่ยก็จะได้ reward เป็นตัว WMT ด้วยนะ ก็ผมอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสนะก็จะมาอธิบาย ในรายละเอียดโปรเจกต์นี้เพิ่มเติมนะจริงๆตัวเนี้ยในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็มีการเปรียบเทียบนะระหว่าง cost ระหว่างตัว WMT กับตัว Starlink นะครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์ของตัว Google เองนะครับที่เคยคิดจะทำโปรเจกต์แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าตัว World Mobile เนี่ยเขาไปทำจริงๆแล้วนะที่ซันซิบาร์แล้วก็ทันซาเนียนะเพื่อที่จะให้ คนต่างๆทุกคนที่อยู่ในทวีปแอฟริกาเนี่ยหรือว่าทุกคนที่อยู่ในโลกเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าถึงได้นะ ก็จะสังเกตเห็นว่าโปรเจกต์อย่าง Cardano นะครับแล้วก็ ตัวโปรเจกต์ต่างๆที่มารันบน Cardano Network ก็จะมีวิสัยทัศน์แบบนี้นะคือพยายามที่จะช่วยเหลือ คนที่ไม่สามารถเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงินนะครับหรือว่าระบบ พื้นฐานอินเทอร์เน็ตพื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะครับก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องราคานะคือเขาช่วยเหลือคนก่อนนะก่อนที่จะ มากกว่าที่จะทำให้ราคาของตัวโทเค็นของเขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยโปรเจกต์ Cardano แล้วก็ตัว World Mobile เนี่ยหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่มารันบนตัว Cardano เนี่ยที่ไปเป็น partner กับทางประเทศในแถบทวีปแอฟริกาเนี่ยผมคิดว่า สิ่งนี้ที่ผมทำให้ผมชอบตัวโปรเจกต์ Cardano มากกว่าโปรเจกต์อื่นๆนะโปรเจกต์อื่นๆเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น partner กับในระดับบริษัทเท่านั้นนะแต่ว่าโปรเจกต์ Cardano เนี่ยนอกจากเขาจะเป็น partner ในระดับบริษัทด้วยกันแล้วเนี่ย วิสัยทัศน์เขาเนี่ยกว้างไกลไปกว่านั้น คืออยากจะช่วยเหลือคนที่ ไม่สามารถเข้าถึง โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลเรื่องของ การระบุตัวตนนะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือว่าระบบการเงินได้เนี่ยเขาเข้าไปช่วยคนเหล่านี้นะดังนั้นเนี่ย นอกจากตัว Cardano จะคิดถึงเรื่องของการดีลกับแค่ระดับบริษัทเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้าง โลกนี้ให้ดีขึ้นนะครับโดยที่ ไปในพื้นที่ที่คนไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้ครับ ดังนั้นโปรเจกต์ Cardano เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆนะเพราะว่าเขามองถึงระดับโลกระดับทวีปนะ นั่นก็เป็นตัวโปรเจกต์ Cardano แล้วก็ตัว World Mobile นะนอกจากนั้นเนี่ยตัว World Mobile เองเนี่ยเขายังเป็น partner นะกับสโมสรฟูแล่มด้วยนะ ก็ถ้าใครได้ดูฟุตบอลนะ ฟูแล่มเตะซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ดิวิชั่น1แล้วนะตัวฟูแล่มนะก็สังเกตว่าโลโก้เสื้อนักฟุตบอลฟูแล่มเนี่ย จะเป็นโลโก้ของ World Mobile ก็ลองนึกดูนะว่าแฟนๆฟูแล่มในทั่วโลกเนี่ยมีกี่ล้านคนนะครับ ทุกคนเนี่ยถ้าดูฟูแล่มเนี่ยก็จะรู้จักตัว World Mobile ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ตัว mechanism หลังบ้านของตัว Mobile นั้นก็คือตัว Cardano นั่นเองนะตัวบล็อกเชนหลังบ้านตัว Mobile นะครับ ตัว World Mobile นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะตัว World Mobile เนี่ยเขาก็เป็น partner กับตัว Boson Protocol ด้วยนะ Boson Protocol เนี่ยผมเคยพูดไปในวิดีโอตอนหนึ่งเหมือนกันนะว่า Boson Protocol เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่จะทำในเรื่องของ Metaverse นะคือเขาจะดิจิทัลทุกอย่างที่อยู่ในที่เป็น physical ที่จับต้องได้เนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของ Metaverse นะ ซึ่งคนสามารถที่จะ ไปซื้อขายในโลกของ Metaverse ใน Boson Protocol ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ redeem ตัว ตัวดิจิทัล ตัวสินค้าหรือว่า item ต่างๆนะที่ถูกดิจิทัลเป็นดิจิตอลเนี่ยออกมาเป็นสิ่งของที่จับต้องได้เป็น physical ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว World Mobile Token เองเนี่ยตัว World Mobile Project เองเนี่ยเขาก็เป็น partner กับตัว Boston Protocol ด้วยนะ นี่ก็เป็นเว็บไซต์ของตัว Boston Protocol นะเคยพูดไปในน่าจะตอนที่พูดถึงเรื่องของ Metaverse นะครับที่พูดถึงตัวนี้นะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลสั้นๆนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้เดี๋ยววันนี้วันศุกร์นะพอดีผมมีธุระนะครับก็อยากจะมาพูดคุยสั้นๆนะเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์World Mobile Network นะครับ ก็เดี๋ยววันหลังคงมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วก็ยังไงผมก็คงจะ track ตัวโปรเจกต์ตัว Mobile Token นี้นะอยู่เรื่อยๆแล้วก็เอามาอัปเดตกันให้ฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะผมจะมีลิงก์สมัครไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ใครที่สมัครเป็นสมาชิกช่องนั้นผมก็จะทำวิดีโอพิเศษนะให้ข้อมูลพิเศษสำหรับคนที่เป็น supporter ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ